กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ้าไฮ้ฮ้าไฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ชม ว่างเว้นจากการออกกำลังกายก็มาเชียร์กีฬากันนะครับ สองสามวันมานี้แอดมินก็ได้ไปเชียร์ฟุตบอลนะครับ แต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย สามสี่ ปีมาเนี่ยมันรู้สึกเชียร์ฟุตบอลแล้วมันอึดอัดยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชม หาสาเหตุไม่ได้ ไม่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากตรงไหน พอมาเปลี่ยนมาดูวอลเลย์บอลก็เลย อ๋อ ความบันเทิงความสนุกตื่นเต้นมันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง พอได้ข่าวว่าทีมชายวอลเลย์บอลชนะเกาหลีใต้วันนี้ก็เลยมาดูที่แข่งกับญี่ปุ่น ปรากฏว่าแพ้นะท่านผู้ชม แต่ว่ามันเชียร์มันมากเลย วันนี้แข่งกับญี่ปุ่นสองเซตแรกนี่โอ้โหสูสีมากเลย แต่พอเข้าเซตที่สามนี่เรารู้สึกจะแพ้ขาดเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร แอดมินก็เลยย้อนกลับไปดูแมตช์ที่ทีมชนะเกาหลีใต้ ก็เลยพบความลับที่ทำให้ทีมชายชนะเกาหลีนั่นไง <laughs> กะละล้วย กล้วยครับท่านผู้ชม กินกล้วยแล้วมีพลัง ของดีจึงต้องบอกต่อ นี่เธอ เอาสักหวีไหมล่ะ ในเกมที่เจอกับเกาหลีนี่รู้สึกว่าอมรเทพจะจี๊ดจ๊าดมากเลย จัดไปหลายแต้ม ในเกมนี้จะเด่นมากเลย กล้องจะตามซูมตลอด ส่วนสาวๆที่เข้ามาเชียร์นี่ก็รู้สึกว่าจะมาเชียร์ทางเกาหลีนะ เกาหลีนี่ก็มีหล่อๆ อย่างกับไอดอลเลย มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นสีสันของกองเชียร์เขา ส่วนอีกคนหนึ่งที่เด่นไม่แพ้อมรเทพเลยก็คือนภาเดช และในเกมนี้นภาเดชก็ได้ทำสกอร์สูงสุดเลย ก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าวอลเลย์บอลชายนี่แอดมินไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะครับ ล่าสุดก็ดูที่ซีเกมที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสไปที่ทางทีมหญิงนะครับ ยิ่งเป็นรายการที่ผ่านมาก็คือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ทีมหญิงของเรานะครับ ได้ทำผลงานไว้ได้ดีมากๆเลย ทะลุเข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย มันก็เป็นผลดีนะครับผมว่า เพราะว่าถ้ากระแสวอลเลย์บอลมาแรงแบบนี้ ทีมหญิงเราทำผลงานไว้ดี ก็จะทำให้ทีมชายเราได้รับกระแสไปด้วย อ่า ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับผลงานด้วย และในเกมนี้ อ่า แข่งกันถึง ห้า เซตเลย ซึ่ง สอง เซตแรกเนี่ย ทางเกาหลีใต้นะเป็นฝ่ายชนะไปก่อน ดูเหมือนจะไม่มีอะไร เกาหลีใต้ก็คงจะชนะไป แต่มันไม่ใช่ท่านผู้ชม อ่า เด็กๆของเรานะหนุ่มๆ โอ้โห ฮึดสู้ขึ้นมา จนกระทั่ง ตีมาได้อีก สอง เซต ในเซตที่สาม เซตที่สี่ พอเข้าสู่เซตที่สาม เซตที่สี่ รู้สึกว่าพลังงานมันก็เริ่มจะหมดอีกแล้วนะท่านผู้ชม อมรเทพก็บอกไม่ไหวแล้ว ร่างกายต้องการแคลอรี่ก็เลยจัดขนมปังไปอีกท่านผู้ชม แหมตากล้องซูมอยู่ได้ คนก็อายเป็นเหมือนกันนะ ก็ต้องบอกเลยว่าหนุ่มๆนักกีฬาเรานี่เล่นดีกันทุกคนนะสำหรับเกมนี้ ถึงแม้เราจะตกอรอบแปดทีมนะ แต่เราก็ยังได้เข้าไปเล่นในรอบอ่าเรียกว่าจัดอันดับอีก ก็ยังตามเชียร์อยู่นะสำหรับหนุ่มๆวอลเลย์บอลชาย ไม่ว่าจะเป็นทีมหญิง ทีมหญิงนี่รุ่น ยู ยี่สิบ ก็มาแรงนะสำหรับรายการ เอ วี ซี ครับนี่ของผู้ชายจบลงแล้ว เดี๋ยวเราก็ตามเชียร์สำหรับทีมหญิงกันต่อเลย จะมีแข่งที่ฟิลิปปินส์นะท่านผู้ชม และสำหรับรายการของอาทางทีมชาติหญิงวอลเลย์บอลหญิงก็จะมีรายการย่อยอีกหนึ่งรายการ ที่จะมาแข่งที่ไทยเรานะครับที่โคราช พอจบรายการที่โคราชกันนู่นเลยเราไปแข่งต่อรายการชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลหญิงโอ้โห อันนี้ต้องพลาดไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปสำหรับ ชิงแชมป์โลก สนุกแน่นอนครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูวอลเลย์บอลชายกันต่อชักจะไหลไปเรื่อยเลยผม สำหรับทีมชายเราที่เจอกับเกาหลีนี่เราก็ไม่ได้ชนะเขามาประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วนะครับพอเรามาชนะนี่โอ้โหเป็นประเด็นกันใหญ่เลยนะครับสำหรับทีมเกาหลีใต้ เพราะทางทีมหญิงเองนะครับก็ได้แพ้ไทยนะครับในศึกวินแอลสองพันยี่สิบสอง อาจจะเป็นช่วงขาลงของ ทีมวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้ก็เป็นไปได้ แต่สำหรับทีมไทยนะทีมชาติไทยเนี่ยผมพิเศษเลยผมจะตามเชียร์เนี่ยเนี่ยน้องนภาเดชเนี่ยผมจะเชียร์ให้น้องเขายิ้มหน่อยเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ผมดูนะไม่ค่อยเห็นนภาเดชเขายิ้มเลยนะส่วนใหญ่จะเห็นแต่อมรเทพเหมือนว่าใครนินทาฉัน <laughs> ก็หยอกๆกันนะครับเป็นสีสัน สำหรับอมรเทพนี่ตัวไม่สูงนะท่านผู้ชมแต่ตบซ้ายมันก็จะเดาทางยากเหมือนกันนะ ผมเห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหลายหลายคนเลยที่ตบซ้ายทั้งของไทยเองของต่างประเทศเรามันก็เป็นได้เปรียบนะสำหรับบอลซ้าย มันก็อาจจะทำให้คู่แข่งอ่ะจับทางไม่ถูกเหมือนกับนักมวยนะครับถ้าเราถนัดซ้ายอ่ะซ้ายเจอขวานมันก็ต้องชิงออกหมัดก่อน สำหรับแต้มนี้สะใจกันทั้งโค้ชทั้งผู้ช่วยน่ะ เก็บทรงกันไม่อยู่เลยทีเดียว ช่วงนี้แอดมินก็คงจะต้องตามเชียร์วอลเลย์บอลทั้ง สำหรับทีมชายและทีมหญิงช่วงนี้ ก็จะตามเชียร์น้องนภาเดชนะให้ยิ้ม ต้องมีสักแมตช์แหละต้องยิ้มให้ได้ ส่วนฟุตบอลก็คงจะงดเชียร์สักระยะหนึ่งโอ้โหรอตั้งแต่ ยู สิบหก สิบแปด ยี่สิบ โดนเวียดนามกินเรียบ เวียดนามเป็นเจ้าอาเซียนไปซะแล้ว ก็ล้อเล่นนะครับยังไงก็เชียร์เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลกีฬาไทยขอเป็นกีฬาไทยเชียร์หมดแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่อย่างช่องกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้าให้ ห้าให้ ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ